รู้ไหมวันนี้ไปไหน
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไหม
เบฟรู้ไหมวันนี้ไปไหน
ไปดูไฟ
<laughs> โอเค
ไฟดอกไม้ไฟ
โอเค ถึงแล้ว มากับบู มากับเบฟ มากับ บอส แล้วก็มากับเจ๊กบ เป็นไงบ้างบอสเอ้ย <laughs> บอสเลยล่ะบู อธิบายบรรยาย
สวยอ่ะอันบรรยายมันต้องดู
เฮ้ย เข้าไปได้ไงอ่ะ
จับได้
อันนี้เรามาดูไฟนะครับเนี่ยครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูอันอื่นเพียบ
ร่วมสนุกเล่นเกมจับบัวรางวัลของทางเพราะใครรูปนะคะสนใจมาดูด้านนี้ได้นะคะกับรถฟุ้งฟริ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นคริสตัลลูกบอล ค่ะสำหรับจุดชมอยู่ด้านในขวามือนะคะยังมีต่อเนื่องที่อยู่
กล้องของที่นี่ นี่ตอนนี้เรากำลัง อยู่ที่พระ
ไม่เห็นหน้าพระ
ไม่เห็นพระด้วยอยู่ข้างๆพระแล้วกัน หน้าเราก็ไม่เห็นเพราะเรามันมืดมากเลย ต้องมาถึงตรงนี้ เราจะเห็นหน้าฟ้าๆนิดนึงเข้ามาเร็ว <laughs> อันนี้นี่เอานี่ครับ
เอาแบบพูดดีตอนนี้
เออ เอ้า มาสั่งข้าว มาสั่งขนมจีบ ซึ่งเบฟอะจะกินอะไรนะ เบฟไปกินอะไร
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว โอเค อันนี้คือขนมจีบ
บาร์บีคิวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวทยอยให้
ใช่ ขนมจีบ
พี่ของกำลังมานะคะ
โอเค เออ ถูกต้อง ถูกต้อง อาหารทางนี้ วันนี้อยู่ที่ณสถา พาลิงสามตัวมาเที่ยว ซึ่ง <laughs> มึงจะเอานิ้วมาบังทำไม ตรงไหนสวย เออ ตรงนี้สวยใช่ไหมค่อยๆค่อยๆอาจจะแพนขึ้น ค่อยๆแพนขึ้นอย่างนี้ตึ๊ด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 โอเค ถ้าโอเคแล้วก็หรือว่าไปข้างๆอย่างนี้ ช้าๆนะ ช้าๆ
ทีแรกนึกว่าพลาสติก สวยว่ะ สวย
ของจริงเหรอ
จริงมากเลย สุดยอด
ไปต่อตรงนู้น
ไปไหน
ไปนู้นตรงอุโมงค์อ่ะ เข้าอุโมงค์แล้ว อ้าว มีคนปวดฉี่
เอารีบเลย
ไปไปไป
ด่วน
อ้าว อยู่ไหนอ่ะ ไอ้เบฟอยู่ไหน อ้าว เบฟอยู่ไหนเบฟ นี่ ถือกล้องไหมเบฟ ถือกล้องไหมเบฟ ถือให้เห็นใครด้วย ดูดิ เห็นตัวเองหรือจะเห็นใคร ถือดีๆ ถือดีๆดิ ถือให้มันเห็น ถือให้มือมันนิ่งๆ
ถ้าเดินอยู่มันจะนิ่งได้ไง
นี่ไง ก็ต้องถือแบบนี้ให้ไหม ให้มือมันนิ่งๆ
ได้ เอาคนละใบไง หยิบมาคนละใบ
ไหนได้อะไรมานะ ได้อะไรมา
เมื่อกี้เหรอ ตรงนู้นนะ ได้มาม่า
มาม่า ได้มาม่ามา
แล้วค่อยไปให้เขา
เฮ้ยได้ไหน
ไปหนึ่งด้วย
บอส
คิดว่ารางวัลใหญ่คืออันไหน
เอาอะไรบอส
อันนี้เหรอดึงมาเลยเหรอ
ดึงมาเลยเอาเฉพาะกระดาษเอาเฉพาะกระดาษ
ดึงใช่ไหม
ไม่เอากระดาษอย่างเดียว
กระดาษม้วนๆนะบู
ใบโพไม่ต้อง
นี่กระดาษม้วนๆเอ้ากระดาษไม่มีแล้ว
ก็เอาอันอื่นดิเนี่ยข้างหลัง
เนี่ยแบบเนี้ยบอสที่มันมีกระดาษอ่ะ
นี่เนี่ยหลอด
นี่ไงกระดาษที่มันเป็นหลอดๆอ่ะ
เลือกเอา ดูสิ
ไปเอามาอีกแล้ว100 บาทจะหยิบได้3 อัน
ก็สามอันแล้วไงอ่ะ
โอเค
ไหนของบัว
เดี๋ยวหยิบอันนึงนะ อันนี้จะได้เรื่องไหมวะ เอ้า มันเป็นหลอดนี่ อ้าวอ๋อแสดงว่าเอาออกไปแล้ว เขาบอกว่าเอาเฉพาะกระดาษ หาไม่เจอเลยวะ เหลือตลอดเปล่าอ้าวเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่
นี่
ความจริง
ใช่ไหม
ต้องใช่ต้องดึงกระดาษ
เอาตลอดโอเค นี่อันนี้คิดว่าจะได้อะไร ปาไปดูกัน อันนี้คือรางวัลใหญ่สุด
บอส เปิดดู
เปิดดูเลยเปิดดูเลย บอสเปิด
ทำไมนี่ซื้อตั้งหากเหรอ
12
ซื้อต่างหากหรือว่าไงครับ
12ครับ12
อันนี้ซื้อต่างหากหรือว่าไงครับ
ใช่อันนี้ปูซื้อ
ไม่อันนี้มาซื้อไง3
อ๋อ
คน
3 คน
อีกสามใบ
อีก3 ใบนี่คือ12ครับ
สองนี่เป็นป้ายดิ
อันนี้ทีมบิ๊กเหรอทีมบิ๊กกับปูใช่ไหม
ใช่
เลย
<laughs> ได้พัด
อันนี้อะไร
ได้พัด
อันนี้เบอร์9
บอส มึงได้พัดอ่ะ
บอสได้นี่นะจริงอ่ะ
โอเค ไหนได้อะไรบูได้อะไรดูเด้
กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าอันเนี้ย
เดี๋ยวนะมัน
แล้วก็ใส่มาเลย
บูโชว์หน่อยโชว์ได้อะไร
โอเคครับกระเป๋าน่ะ
กระเป๋าแล้วข้างในกระเป๋ามีอะไรอีก
มีหวีของบอส
โชว์หน่อยโชว์โชว์หน่อยโชว์
พักก่อนนะ
อ๋อนี่อะไรหวี
หวีแล้วก็กระจกของบอส
โอเค แล้วพัดนี่ของใคร
ของ
ของ เอาไป
โอเค
ไปใส่ไปแล้ว
ปาเดี๋ยวเราไปต่อ
ปลาป๋อง
โกโก้
ปลาป๋อง
ต่อให้เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง ไป เอ้ยพอพอพอหยุดก่อน เดี๋ยวให้เขาตั้งใหม่ก่อนนะตั้งใหม่ก่อน
เสียท่าอีลูกแรกอ่ะ
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
พลาดเลย
เอาอีกไหม
โอ้ได้อะไรอ่ะ
อ้าวกระเป๋า อ้าว
เอาอีกไหมแก้ตัวไหมแก้ตัวไหม
แก้ตัวแก้ตัว
ไป พลังกบอบอบ
เอาถือไว้กันใส่กระเป๋าไว้เจ็ดแปดแล้ว
มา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 
อันนี้คืออะไร
เอ้ย ไม่ได้สักกระป๋อง ไม่ได้สักกระป๋องเลย อาม่ารีบไปไหน อาม่ารีบไปไหนเอาไปสัมภาษณ์อาม่าก่อนเอา ใจเย็นๆปาทีละลูกนะปาทีละลูกนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวโดนเขา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงจัดก่อนจัดระเบียบก่อน เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งโอเค เอ้าได้อีกลูกเหรอเอาได้อีกลูกแถม
ไม่ได้
แถมแถมแล้วแถม เอ้าเวียงเลยเหลือลูกเดียวเอง
ไม่โดนนะเด็ก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแบ๊บมึงจะไหวอะไรแบ๊บ โอ้ย
ไปเล่นปาบอลกัน
อะไรเนี่ยอ่ะบอสคอมเมนต์หน่อยสิคอมเมนต์หน่อยสิ โอเค